ยังจะไป
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ
ลอกแรกกับเสียง
ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน
ต่างๆนะครับ นอกจากแสดงความดีแล้วล่ะนะครับ
OFFiCIAL ค่ะ นะคะพี่น้องคะตอนนี้เข้ามาฮอด
ครับในส่วนของ
จอดถึงแล้วหน้างานนะคะ ที่บ้านเปือยน้อยอำเภอสุวรรณจังหวัดร้อยเก
วันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งขิอไป
นคือร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ
ในส่วนที่หนึ่ง
นะคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดแล้ววัดสว่างโพชัยค่ะ
ก็คือ ของวันที่สามสิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่เลยประตูทางเข้าสังกะสีวันนี้
ผู้ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา
ล้อมตามกำแพงวัดไปเลยค่ะ
นะครับ
<laughs> กำแพงวัดถึงตรงไหนสังกะสีก็ล้อมตรงนั้นแหละค่ะพี่น้อง
ยังไงเวลาหาโมงนั่นล่ะ นะครับ
ด้านในก็จะเป็นแบบ
ให้ออกมาได้เลยนะครับแจ้งตัวแล้วออกมานะครับ
คนเบิ่งอยู่หม้องใดก็ได้ เพอเพิ่นออกมาสังกะสีอัน เพิ่นออกกำแพงวัดเนาะ
ลงทะเบียน
อ่าฮะ
กับทางคณะกรรมการบริหารทางวัด
อ่ะเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศด้านในค่ะ
แล้วก็กรรมการอำนวยการทางวัด
ยิ้มอะไรจ๊ะ <laughs>
นะครับ ซึ่งทางคุณพ่อผู้ใหญ่ได้ทำหนังสือ ผ่านไปยังท้องถิ่น
พี่น้อง
นะครับ
เข้ามาแล้วในงานนี่
ว่าขอกำลัง
พื้น พื้นที่ข้างในนี่คืออยู่ในเบิร์ดสมองค่ะจะอยู่ในก็ได้ค่ะ
อปพล
แต่ว่ามันจะแคบนิดนึงค่ะ
นะครับ ไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลประธานศูนย์นั้นก็คือ
ทางเข้าทางเขามันสิแคบ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
แคบแคบแคบมากเลยแหละ นะคะ
นะครับ ทำหนังสือขอไปเป็นเรื่องเป็นราว
อันนี้เราน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายค่ะ
เป็นทางการ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ
นี่ หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีเรียบง่ายไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นดีไลท์นะจ๊ะ
ผู้ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ต้องวิตก นะครับ
ยอดขายอันดับหนึ่งนี่ เดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ค่ะ
พี่น้องผู้ที่ทำหน้าที่ จะให้เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุดแล้ว
ก็จอด standby อยู่ค่ะพี่น้องค่ะจอด standby รอที่จะเอา
นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่รับมอบหมายครั้งนี้ก็คือล้วนแล้วแต่
ของเอาเหล็กเอาฉากเอาอุปกรณ์ลงเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะนี่ก่อน
นะครับ
ส่วนคันนี้รถโสม โอ ที ดี เพราะมีซิงค์และอัลคาร์นิทีนวิตามิน บี ผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่เท่าไหร่คะ สิบบาท นี่อันนี้ก็จอดเอาอุปกรณ์ ลงนะคะ
ทางส่วนท้องถิ่นได้มอบหมายให้ท่านได้มาปฏิบัติหน้าที่
เออ โอ้อารมณ์จะหมดแล้ว
ในงาน
เหลือแต่กล่องไฟผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นไฟประดับอะไรต่างๆ
นะครับ ประเพณีประจำปีของ
นะคะ ส่วนอันนี้
วัดสว่างโพชัยก็คือ
สบู่อิงออนค่ะ ผิวเฟิร์นสวยเลือกได้สวยจริงอิงออนค่ะ
นะครับตำแหน่ง
นี่จอ standby แล้วนะคะ
อปตร อบตบ่อพันขัน ทั้งหมดทั้งสองหมู่บ้านรวมแล้วสิบ สองแปดสิบหกเนาะพี่น้องเนาะพร้อมกับ ผู้นำชุมชนจากต่างหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งท่าน นะครับ ก็ที่ให้เพิ่นมาเบิ่งว่าลูกบ้านเพิ่นได้มีหยังเกิดขึ้นในงานบ่ ประมาณนั้นล่ะ ก็ถือว่าเขาเฮ็ดหนังสือไปตามขั้นตอน ตามระเบียบของทางราชการ นะครับ เช่นเช่นอย่างอำเภอสุวรรณภูมินะครับเราก็นำทำหนังสือ ไปขอกำลังเจ้าหน้าที่ ทางสพออำเภอสุวรรณภูมิเช่นเดียวกัน นะครับเป็นลายลักษณ์อักษรถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ
อันนี้เป็นบริเวณด้านในงานนะคะทุกคน
นะครับ
รถปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณก็กำลังลงอุปกรณ์นะคะ เครื่องเสียง นะคะ อันนี้รถซีรีส์วาไรตี้เกาหลีค่ะ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครก็วิวได้นะคะ ก็กำลังจอด standby เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์กล่องเสื้อผ้าขน ลงนะคะ เห็นไหม พี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศด้าน ด้านหลังเวทีอ๋อพี่สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันนะคะ
ครับก็คงจะเข้าใจในความหมายที่ทาง ฝ่ายผู้นำชุมชนนั้นได้ทำหนังสือไปตามระเบียบของทางราชการ
ฉากเวที
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผู้ที่ได้รับมอบหมายจาก
เพราะฉะนั้นแล้ว
ศูนย์อพปร นะครับก็ขอให้ สบายใจได้
นี่พี่น้องคะวัยรุ่นมาถ่าเหรอ
นะครับว่า ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ตาม
วัยรุ่นบ้านนี่ไหม
หน้าที่ที่ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้มอบหมายให้
<laughs> โอ้ให้คนรอๆตอนนี้
ได้มอบความไว้วางใจให้
<laughs>
ให้ท่านได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน
โอ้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  โอ้
นะครับ ก็ขอให้สบายใจเด้อนะครับ
นี่
ครับก็คงที่ขอความร่วมมือผู้ประกอบการร้านค้าเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้มิก เวทีน้อยเรากำลังตั้งนะคะ เวทีน้อยนะคะ
จะดีหรอกทุกปีผ่านมาแต่ว่าความสะอาดเป็นหลัก
เวทีน้อยกำลังตั้งค่ะ
นะครับ ถุงขยะต้องมีประจำทุกร้านค้าเด้อนะครับ ขอความร่วมมือ ตัวสำคัญที่สุดคือไม้เสียบลูกชิ้น
ฝั่งนี้อ่ะ
นะครับ
ร้านค้าเริ่มลงแล้วบาน
ลูกชิ้นกับมากายมากายนะครับ
เนี่ย ร้านค้าร้านซอย
กินเลียราด
เริ่มลงแล้วครับผม
ผู้ยางไปยางมากก็เจอไม่ลูกชิ้นย้ำแหลมนี่ก็ปั๊บเข้าไปนะครับ ก็เลย เฮ้ เพราะว่าเนาะครับเนาะเจ็บ
โอ้ย <laughs>
เออถ้าขอความร่วมมือเด้อพี่น้องเด้อ
อีหยัง <laughs>
นะครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ผู้ประกอบการร้านค้า เบิ่งแย่งความสะอาดซอยทั้งวัดแน่นะครับ ผ่านมากก็รู้สึกว่า อ่าทีนี้ผู้มาง่ายแน่อยู่นะครับที่บ่ระบุดอก ถ้าระบุก็คือตีเหล็กใช้หนาสร้าง เนาะ
อืม
เพราะนั่นต้องฝากไว้นะครับ
โอเคค่ะพี่น้อง
แต่ผมผู้ทำหน้าที่นี่ก็แต่เพราะอยากเว้าถึงขนาดว่าระบุผู้นั้นด้านนั้นแต่เพราะอยากว่าปานนั้น นะครับ ก็เลยฝากไปถึงผู้ประกอบการร้านค้า
ใส่แว่นตาทำไม
นะครับว่า ความสะอาด
ใส่เพื่อ
ที่พวกเรา จะต้องดูแลร่วมกัน นะครับ สถานที่วัดก็คือเป็นเขต วัด ที่พวกเราทั้งหลายได้มีการเคารพกราบไหว้นะครับ หนึ่ง
อ่ะ
นะครับคือเขต อาวาสของวัดเขตพุทธาวาสก็คือรอบพระอุโบสถ นะครับ
โอ๊ยหัวนอน
เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอความร่วมมือเด้อเพราะว่าที่เป็น
<chuckles>
ร้านค้าคณะหมอลำ
เครื่องทายทั้งสิรับเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้
นะครับ จังที่เคย ได้มีผ่านมาทุกๆปี นะครับ
อันนี้เป็น
หมอลำระเบียบวาทศิลป์เลิกแล้วก็จะกวาดขยะให้ด้วย
อันนี้อันนี้เป็นบุญอะไรคะแม่ อันนี้เป็นบุญอะไรคะ
นะครับ เพราะนั้นฝากคณะหมอลำคณะนี้ด้วยนะครับ
อ๋อมัน อ๋อบุญ
ก็คงจะไม่ขัดใจมากนักนะครับ
วันนี้เป็นบุญกฐินวันออกพรรษาด้วยนะคะ
เบิกแย่งซอยกันได้พออีแม่ลูกหลานผู้เป็นหมอลองหมอลำ
พี่น้อง
นะครับ เพราะว่าเขาประกาศไปนี่หนึ่ง
บรรยากาศ ในงานนะคะ
ให้คนมีระเบียบเหมือนกัน
แต่ว่าพี่น้อง เอฟซี ก็
นะครับ
บางคนก็คือจะเพิ่นมาตั้งหน้าตั้งตารออีหลาอีหลาอุ๋งอิ๋ง
เออให้คนเคารพในเรื่องของระเบียบข้อกติกาที่เพิ่นมอบให้
เนาะ อ่า
นะครับ กติกาหรือข้อบังคับหรือระเบียบที่ระบุไว้ก็คือให้ท่านได้เคารพร่วมกัน
สวย โรงรี เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
นะครับ เพราะว่า นะครับเพราะว่า
อ่าแล้วสำหรับคลิปนี้ก็
ผ่านมา บ้านเปื่อยน้อยนี่
ลา เอฟซี กันไปแล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พุทธสวัสดิ์นี่จ้างหมอลำนี่กันบ่ ระดับ หาดาวอีหลีสิบ่จ้าง